หลังจาก Squid Game 2 ออกอากาศก็เกิดกระแสถกเถียงกันอย่างดุเดือดเมื่อมีทฤษฎีที่บอกว่าอิมจองแดผู้เล่นหมายเลข 100 อาจเป็น VIP ที่ปลอมตัวมาแถมยังโยงใยไปถึงมินซูผู้เล่นหมายเลข 125 ที่อาจเป็น VIP หมายเลข 3 อีกด้วยย้อนกลับไปในซีซั่นแรก VIP ล้วนเป็นคนรวยระดับมหาเศรษฐีมีอำนาจและสนุกกับการเห็นผู้คนฆ่าฟันกันเองดังนั้นการที่ VIP ปลอมตัวมาเล่นเกมเองก็เพื่อสัมผัสประสบการณ์ระทึกใจจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ซึ่งผู้เล่นหมายเลข 100 ก็ตรงตามทฤษฎีนี้เพราะตะลุงคนนี้แสดงถึงความกระตือรือร้นในการเล่นเกมแบบผิดปกติและไม่กลัวตายเพราะอาจจะรู้ข้อมูลเกมล่วงหน้าแถมการที่ตัวเองบอกว่ามีหนี้สินมหาศาลกว่า 10,000 ล้านวอนก็ดูเกินจริงยิ่งไปกว่านั้นผู้เล่นหมายเลข 125 กับแขก VIP หมายเลข 3 ก็อาจเป็นคนเดียวกันเนื่องจากชื่อนักแสดงในเครดิตใช้ชื่อเดวิดลีเหมือนกันซึ่งถ้าเป็นจริงตามทฤษฎีนี้ก็ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจและความซับซ้อนให้กับเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามทฤษฎีทั้งสองนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่าพวกเขาทั้งสองคนจะใช่ VIP ปลอมตัวมาหรือไม่แล้วคุณล่ะคิดว่าสองคนนี้เป็นตัวละคร VIP หรือเปล่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย